ดูนะครับผมโอ้ร้อนๆอยู่นะครับผม ดูครับผม โอ้โห
เอ๋ซ่า ชวนแดก ชาแนล มาแล้วจ้า
ครับสวัสดีครับ เจอกันแล้วครับผมกับเอ๋ซ่าชวนแดกครับผม วันนี้มาทำเมนูนะครับผม ตุ๋นหัวหมูครับผมนี่ครับตุ๋นหัวหมูครับผม หัวหมูหม้อๆซื้อมาครับผมราคาห้าสิบห้าบาทแต่เสียดายครับผมอ้อๆเขาเอาไปละ แต่ราคาห้าสิบห้าบาทกับพอดีเหมือนกันครับผม ผมจะมาตุ๋นหัวหมูครับผมแล้วก็ทำน้ำจิ้มสามรสครับผม สามรสน้ำปลาร้าครับผม ก่อนจะมาตุ๋นครับผมเรามาดูส่วนผสมน้ำจิ้มกับที่เราจะมาตุ๋นกันครับผมว่ามีเครื่องสมุนไพรอย่างพ่องเครื่องปรุงอย่างพ่องนะครับผมไปดูกันแล้วครับผม อันแรกครับผม นี่ครับ รากผักชีครับผม หอมป้อมครับนี่รากผักชีกับหอมป้อมนะครับผม พริกขี้หนูครับผม หรือว่าพริกแต้นะครับผมกับเมืองฮ้องพริกแต้ นี่หอมเตียมครับผมกับเมืองฮ้องหอมเตียมหรือว่ากระเทียมนะครับผม น้ำปลาร้าครับผม กับน้ำปลาครับผมนี่ส่วนผสมก็คือการทำน้ำจิ้มนะครับผมน้ำจิ้มน้ำปลาร้าสามรสครับผม นี่ครับผม ผักที่จะตุ๋นจะมีนี่นะครับผม จะไคร้ ขมิ้นครับผม ข่าครับผม หอมแขกครับผม หอมแขกครับผม ซอสครับผม ผงชูรสครับผมหรือว่าแป้งหวานนะครับผมอันนี้กะปิครับผมกะปิแบบเมืองๆนะครับผมราคาตลาดนัดสิบบาทสามบาทนะครับผม ก่อนอื่นครับผมก่อนจะตุ๋นนะครับผม เราไปต้มน้ำกันเลยครับผม ต้มน้ำเดือดแล้วเราใส่หัวหมูครับผมเพื่อจะไปตุ๋นครับผมก่อนเราจะไปตุ๋นกันนะครับผมเราเอาหัวหมูนะครับผม หัวหมูนี่ล้างแล้วนะครับผมเอามาใส่ในหม้อเลยครับผม นี่นำมาตุ๋นนะครับ ใส่เข้าไปครับผม นี่ครับผม ต่อไปครับผม เราจะใส่ส่วนผสมนะครับผม การตุ๋นนะครับผม นี่ครับ ก่อนนะครับผมขอย้ายอุปกรณ์ก่อนครับ จะไคร้ครับผม จะไคร้เราต้องทุบกันนะครับผม เอาดู ตัวมะเหลวนะครับผม อืม เอาจุดจะไคร้เหลวนะครับผมไม่ใช่ว่ามือเหลวนะครับผม ใส่ลงไปครับผม นี่ครับ ใส่ลงไปในหม้อแล้วครับผม สองหัวนะครับผม อืม ครับผมใส่ลงไปครับผม ต่อไปครับ ขมิ้นครับผม เสร็จแล้วครับผม ใส่ลงไปครับผม ข่าครับผม ใส่ลงไปครับผม หอมแขกครับผม นี่ครับ ใส่ลงไปแล้วครับผม นี่แบบตุ๋นสมุนไพรนะครับผม ใส่ลงไปแล้วครับผม ใส่ลงไปแล้วครับ ต่อด้วยครับผม กะปิครับผม ใส่ลงไปแล้วครับผม ต่อไปครับเติมน้ำเลยครับผม ร้อยครับผมเดี๋ยวห้องก็เติมน้ำน้ำครับผม ซีอิ๊วครับผม แป้งหวานครับ ตอนนี้เราก็ปรุงเรียบร้อยแล้วครับผมเรามาใส่ในเตาแล้วครับผม เพื่อจะมาตุ๋นนะครับผม ใส่ไปเลยครับ ครับผม เสร็จแล้วเราปิดฝาแล้วครับผม นี่ รอประมาณสัก ห้าชั่วโมงครับผมแล้วเรามาเจอกันครับผม
A few moments later.
ครับผม เรามาดูแล้วครับผมว่าจะเปื่อยหรือยังครับผม โอ้ เริ่มจะเปื่อยแล้วครับผม เริ่มเปื่อยแล้วครับผม รอสักครู่ครับผมเรา รอมันจะเปื่อยเรามาทำน้ำจิ้มก่อนเลยครับผม เราปิดฝาไว้ก่อนนะครับผม ผมตอนนี้เรา รอเนื้อเปื่อยนะครับผมเนาะหัวหมูจะเปื่อยแล้วครับผมเอามาทำขั้นตอนใส่น้ำจิ้มกันก่อนครับผมเพื่อไม่ต้องการเสียเวลานะครับผม นี่ผมใช้เครื่องปั่นนะครับผม ก่อนอื่นครับผม ส่วนผสมนะครับผม นี่ครับ รากผักชีครับผม ใส่เข้าไปครับผม รากผักชีครับ กระเทียม พริกแต้ครับผมหรือพริกขี้หนูครับผม ใส่ไปครับ น้ำปลาร้าครับผม นี่ครับผมแป้งหวานหรือว่าผงชูรสครับผม น้ำปลาครับผม สุดท้ายแล้วเรา มาผ่าครับผมมะนาวครับผม เพิ่มความเปรี้ยวครับผม วันนี้เชฟเอจะมาทำน้ำจิ้มให้ดูนะครับผม แบบน้ำปลาร้านะครับผม แบบนัวๆครับ นี่ครับผมต้องนัดมะนาวนะครับผม เพื่อความแซ่บครับผม เราเรียบร้อยแล้วผมเอามาบีบใส่ใน เครื่องนี้แล้วครับผม ลงไปครับผมปิดฝาครับผม พร้อมที่จะบรรเลงนะครับผม ใส่ล็อกก่อนแหมเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยพร้อมนะครับผมปานครับ อืมเครื่องแรงจริงครับผม เรามาดูกันครับผมว่าละเอียดหรือยังครับ อืม โอ้โหดูครับ
Wow.
อืม สุดเข้มข้นครับผม อืมแซ่บครับผม ต่อไปครับผม โรยผักชีครับผม ผมเคลียร์นะครับผม หั่นซอยกันนะครับผม ลงไปครับผม คลุกเคล้าครับผม อืม เสร็จแล้วครับผมเอาปิดฝาครับผมเรารอ หัวหมูเปื่อยครับผมเดี๋ยวเรามากินกันครับผม
Two days later.
ครับผมตอนนี้ได้เวลาแล้วครับผมโอ้ตุ๋นหม้อกระเจ้าครับพอกี่โมงแล้วนะ ลองมาดูในหม้อนะครับผม ดูกันตุ๋นครับผม โอ้เปื่อยแล้วครับผม เดี๋ยวเราตักขึ้นมาว่าได้บนถาดแล้วครับผม เดี๋ยวก่อนนะไว้บนนี้ อืมจ้า นี่ หัวหมูตุ๋นครับผม โอ้โห ก่อนนะครับขออนุญาตตักขึ้นมาก่อนนะครับผม โอ้ โอ้โห สุดยอดครับสุดยอด มันกระโหลกมันครับผม เสร็จแล้วครับผม นี่ครับผมโอ้หัวหมูตุ๋นครับผม หอมครับผมหอมเครื่องเทศมากๆครับผมเดี๋ยวเรามากินกันแล้วครับผม อ่าเดี๋ยว สักครับผมตอนนี้ผมก็ตักขึ้นมาแล้วครับผม โอ้โหโคตรเปื่อยแล้วครับผม ต่อไปดูน้ำจิ้มครับผมใส่น้ำจิ้มครับผม อืมแบบฉ่ำๆนะครับดูครับอืม น้ำซุปครับผม โอ้ยน้ำซุปดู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 โอ้โห เข้มข้นครับผม ดูครับอืม เข้มข้นมากๆครับผม นี่ครับ พริกลาบครับผมนี่ครับผม ใส่เข้าไปครับ อืม คนครับผม โอ้โหสุดยอด อืม ยกนิ้วเลยครับผม มา เอฟ ซี ครับผมเรามากินกันครับผมผมขอไปตั้งโต๊ะสักคำนะครับผมแล้วเรามาเจอกันครับผม
ครับสวัสดีครับผมเจอกันแล้วครับผม ในช่วงยามแลงเนาะผมตุน หัวหมูไว้นะครับผมเนาะ หมูหมอครับผมนี่ครับ ตุนหัวหมู มาเอามากินกันแล้วครับผมชิมก่อนนะครับผม ดูครับผมโอ้ร้อนๆอยู่นะครับผม ดูครับผม โอ้โห ผมลองเพดานก่อนนะครับผม อืม โอ้ อืม ตุ๋นมาใหม่ๆแล้วครับผม ร้อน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  อืม อืม โอ้โหเข้มข้นครับผมน้ำ สุดยอดสุดยอดครับผม อืม เสียดายครับผม ไม่แบตหมดครับผม ก็กลับมาภายแล้วนะครับผม อืม เหมาะมากๆครับผมอืมดู โอ้ อืม อืม กระดูกอ่อนครับผมมาโพรงจมูกครับผม กรอบครับผม เสียดายไม้หมมีครับ อืม อืม อืมลูกตาครับผม อืม ครับใช้จอนครับ ดูครับผมโอ้โห โคตรสวยครับเสียดายลิ้นนะบะหมี่ครับผม ในราคาห้าสิบห้าบาทนี่ลิ้นบะหมี่นะครับผม โอ้ หัวหมูอีนะครับผม หัวหมูแบบนี้นะครับ มีอย่างเดียวครับผมตูนครับผม แต่ย่างอื่นไม่ได้ครับมันต้องหมดเปื่อยครับผมดูครับ โอ้โห อืม อืมครับ อืมเข้มข้นครับผม อืม เหมาะจะแต่ครับ อืม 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 <coughs> สุดครับผม <coughs> มวนมวนมวน รวบไปครับผม กินทั้งนั้นครับ โอ้โห ลองน้ำจิ้ม เดี๋ยวน้ำปลาร้าใส่น้ำเนี่ยลองดูครับผมสดดูครับ อืม เข้ากันครับผม เหมาะ ดูครับโอ้โห โอ้โหเหมาะเลยครับผม ขนาดหัวเดียวนะครับ ขนาดเป็นที่มันแคะแล้วนะครับผม ผมมาตุ๋นเนาะ ตุ๋นเสร็จ มีน้ำจิ้มนะครับมีน้ำซดเนาะ ขนาดคนเดียวนะครับผมกินยังบ่เสี่ยงเลยครับผม โคตรเยอะครับผม ถ้ามันมีลิ้นมีอย่างเห็นนะครับผมมีสมองอ๋อครับ โคตรเยอะตัวนี้นะครับผม เหมาะครับผม เมนูนี้ครับผม ตุ๋นหัวหมูสมุนไพร กินกับน้ำจิ้มน้ำปลาร้า สามรสครับผม กับน้ำเนี่ยครับผมน้ำซุปผสม กับพริกลาบครับผมเหมาะครับผมก็ดีครับผม ก็จะดีแล้วผม สามารถเอาไป ยำก็ได้ครับผมเอานี่ไปยำก็ได้ครับผมใส่พริกลาบก็ได้แล้วก็ใส่ไป ผักไผ่หอมด้วนแล้วก็ หอมป้อมครับผม ก็จะเป็นยำครับยำหัวหมูครับผม ยำแบบเมืองๆใส่พริกลาบเนาะก็ได้เหมือนกันครับผมได้เมนูหนึ่งนะครับผม ครับผมช่วงท้ายนี้ผมขอขอบคุณนะครับผม คลิปสีทุกท่านครับที่กดติดตามกด subscribe ผมนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อยากก็ดีกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้มีกำลังใจในการที่ ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมในเมนูมื้อนี้ครับผม เยอะมากๆครับผมกินยังไม่เสี่ยงเลยครับผม มื้อหน้าอยากก็ดีครับผมผมมาทำอย่างนะครับผม เจอกันใหม่ครับผมในคลิปหน้า อี พี หน้าครับผมช่วงนี้ขอคำว่าสวัสดีครับ